อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ตก เที่ยงนะครับผม หลังจาก ไปลงสับรถของ เอฟ ซี ของบัวบานนะครับผม ช่องไอช่องบัวบานเขามาให้ช้างทำงานนะครับ ก็จะเป็นรถคันสุดท้ายนะครับผมก็ ขนมาเก็บไว้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ไม่มีสับรถกินแล้วครับผม น้องๆช้างครับต้อง ไล่สับเก็บคะแนนไว้ซื้อสับรถต่อไปนะครับ อันนี้ก็ หลังจาก เอาสับรถมาเก็บไว้นะครับ ก็มาทำ เก็บมาเก็บข้าวของนะครับออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเก่านะครับ ไม้ก็มีผุ ผุ ผุบ้างนะครับ มีปลวกกินบ้างนะครับ ก็ธรรมดาครับผมเพราะ โรงนี้ก็มันห้าหกปีแล้วครับ นี่ครับก็ทำการเก็บ ข้าวของออกนะครับ เก็บของเก็บไม้เก็บพวกไม้นะครับ เอา ไปไว้ที่อื่นนะครับผม วันนี้ก็ แต่ตอนเช้าครับ นี่ก็อากาศก็ร้อนนะครับผมก็ มีพักกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ก็หรือเก็บของนี้ออกหมดก็จะให้ ช่างเขา มา มานี่ครับผมมา ดูนะครับผมต่อเติมนะครับ ก็จะ เป็นเสาเหล็กนะครับ ก็จะได้มี คุณแม่บางท่านนะครับ คุณแม่ เอฟ ซี ก็อยากจะช่วยลงไอเสานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผมก็ พ่อควานก็จะรอให้ช่างเขามาดูก่อนนะครับ เพราะว่าพ่อควานก็ไม่รู้นะครับ ก็จะทำแบบไหนครับผม ออกข้างฝั่งนี้นะครับ ก็ใช้ประมาณ สามเสานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทิศตะวันออกนะครับสามเสา แล้วก็จะ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็สองเสานะครับ ยาวมันหกเมตร อ่าข้างๆนี้ก็ ถึงยุ้งข้าวฝั่งนู้นนะครับ ก็จะอยากจะทำให้สูงๆนะครับ เพราะว่า กลัวน้องช้างมือถึงนะครับ เพราะว่าถ้า น้องๆช้างไปถูแบบเอามือจับก็กลัวแบบ เหล็กจะงอนะครับ นี่สังเกตดูน้องน้ำโชคนะครับ มือ ไม้นี้ นี่นี่ครับ เล่นอย่างนี้ครับผม ก็ต้องเอาให้สูงกว่านี้ครับผม พ่อควานก็เลย คิดว่าเออจะเอาสูงกว่านี้ครับ ตรงไหนสูงก็จะเอาน้องพลอยกับน้องน้ำโชค มาอยู่นะครับ ตรงไหนต่ำๆก็จะให้น้องสาวห้ากับน้องปุ้มปุ้ยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะรื้อออกให้หมดนะครับผม หรือไม้